หลังจากที่ Subaru เปิดตัว Crosstrek ในตลาดญี่ปุ่นแล้ว คราวนี้มาดูฝั่งออสเตรเลียกันบ้าง มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ต่างกัน หน้าตาภายนอกไม่ต่างกับเวอร์ชันญี่ปุ่นเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าลายตาข่ายที่ดูดุดันขึ้น ไฟหน้าที่ลีบและเรียวยาว พร้อมกับเอกลักษณ์ตัว C เช่นเคย แต่จะไม่ยาวต่อเนื่องกัน กันชนหน้าและหลังที่ดูดุดัน และโป่งล้อนะครับที่จะทำเฉพาะบางส่วนเท่านั้น แต่ที่ต่างกันก็คือราวหลังคานะครับ ก็จะมีการเสริมด้วยสีดำในรุ่นเริ่มต้น และรุ่นท็อปๆนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเสริมสีดำตัดกับสีเทา พร้อมกับวัสดุทำจากอลูมิเนียม ส่วนล้ออัลลอยนะครับจะมีขนาดทั้ง 18 นิ้ว และ 17 นิ้วที่มีเลือกทั้งสีดำล้วน หรือจะเป็นสีดำพ่นสีเงิน ซึ่งจะสนับสนุนให้กับรุ่นไฮบริดตัวเริ่มต้นหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย อีกทั้งสีตัวรถนะครับ ก็จะมีการเพิ่มสีส้มใหม่ ก็คือสีส้มแบบเดียวกับ XV รุ่นที่แล้วนั่นแหละ แต่จะทำให้มันดูเข้มขึ้น เรียกเลยว่างานนี้นะครับเอกลักษณ์ของ XV กับสีส้มก็ยังไม่หายไปไหน เพียงแต่ว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นถ้าอยากได้ก็ต้องรอไปก่อน ส่วนข้างในนะครับก็จะเหมือนกับเวอร์ชันญี่ปุ่นทุกประการเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงที่มีหน้าจอขนาด 11.6 นิ้ว ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ระบบภายในรถ เครื่องเสียง และระบบปรับอากาศที่เป็นแบบแยกฝั่ง ช่องเสียบ USB AUX แล้วก็จะมีช่องชาร์จไร้สายก็ยังมีมาให้อีกเช่นกัน โดยจะมีไฟเรืองแสงมาให้บริเวณปลั๊กต่างๆ ซึ่งถือว่าดูดีใช้ได้เลย มาตรวัดการดีไซน์พวงมาลัยก็ยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าจะมีการเสริมรายละเอียดอีกเล็กน้อย และลำโพงนะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะได้ลำโพง Harman Kardon ถึง 11 ตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นรุ่นรองลงมาก็ได้ลำโพง 6 ตำแหน่ง รวมถึงเบาะนั่งผ้าสลับหนังที่ฝั่งคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง 10 ทิศทางเช่นเคย เรียกได้ว่าออปชันนั้นก็ไม่ค่อยต่างกันมากนัก ส่วนระบบความปลอดภัยมาพร้อมกับ EyeSight เวอร์ชัน 4.0 พร้อมถุงลมนิรภัยเยอะถึง 9 ตำแหน่งรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นยังไง ไปดูเวอร์ชันญี่ปุ่นได้ตามลิงก์ที่ผมให้ไว้เลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็จะมีให้เลือก 2 แบบด้วยกัน ซึ่งต่างกับเวอร์ชันญี่ปุ่นที่จะมีแค่ e-Boxer เท่านั้น เครื่องยนต์แรกนะครับก็คุ้นเคยกันไปอย่างดีเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 154 แรงม้า แรงบิด 196 นิวตันเมตร ส่วนระบบเกียร์นะครับก็จะเป็นแบบ Lineartronic 7 จังหวะ หรือก็คือ CVT นั่นแหละ พร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ Symmertrical AWD ทุกรุ่นย่อย แต่คนก็งงว่าแล้วเวอร์ชันออสเตรเลียมีเครื่องยนต์ e-Boxer ไหม ยืนยันเลยนะครับว่ามีแน่นอนครับ เครื่องยนต์ e-Boxer ก็จะเป็นแบบ Mild Hybrid เหมือนกันกำลังนั้นก็จะลดลงเหลือ 148 แรงม้า แรงบิด 196 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าครับกำลังไม่เยอะจะอยู่ที่ 16 แรงม้า แรงบิด 66 นิวตันเมตร ส่วนระบบส่งกำลังกับระบบขับเคลื่อนนั้นยังคงเหมือนเดิม สำหรับราคานะครับก็จะอยู่ในช่วงนี้เลยก็คือว่าอยู่ช่วง 900,000 ต้นๆ จนถึง 1 ล้านกลางๆ และสังเกตรุ่นย่อยดีๆนะครับว่ารุ่น e-Boxer นะครับก็จะมีแค่ 2 รุ่นย่อยเท่านั้น และราคาเริ่มต้นก็จะเป็น 1 ล้านมีทอน ซึ่งราคาทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นราคาที่จ่ายเงินปุ๊บขับออกไปได้เลย ซึ่งเงื่อนไขของออสเตรเลียครับบอกจะมีราคาหนึ่งที่ถูกกว่า แต่ว่าจะมีเงื่อนไขเยอะกว่านี้ อย่างไรก็ตามนะครับกำหนดการจำหน่ายของรถรุ่นนี้จะอยู่ในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งใครที่อยู่ออสเตรเลียก็สามารถติดตามข่าวได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากฟังรถรุ่นไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ